วรวิทย์อีกคนคือนายธนดลขจรศักดิ์ชัยนะฮะ ความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารราชการและใช้เอกสารราชการปลอมฉ้อโกงทรัพย์ของผู้อื่นโดยแสดงว่าเป็นของตนเนี่ยนะฮะ วิธีการเนี่ยเราต้องฟังให้ดีเพราะว่ามันใกล้ตัวมากนะครับ
ครับ
ก็คือว่า คนร้ายทั้งสองคนนี้นี่นะครับ จะไปเก็บ ใบบันทึกการถอนเงินหรือที่เราเรียกว่าใบสลิปตามหน้าตู้ เอ ที เอ็ม
อ๋อ
เวลาเราไปกดเงินอ่ะบางคนก็ไม่ได้เก็บสลิปเอที
บางคนก็ทิ้งทิ้งไว้เลย
เอ็มไว้ ทิ้งไว้แถวนั้นอ่ะ
เออ
สองคนนี้เนี่ยก็จะไปเก็บเก็บเก็บนะฮะเก็บแล้วก็เอามาดูว่าสลิปไหนเนี่ยมียอดเงินฝากคงเหลือเยอะ
อื
สมมติว่าของคุณกนกเนี่ยเหลืออยู่หลายล้าน
ม อืม
สองคนนี้เนี่ยก็จะ เอาเลขที่บัญชีนะฮะที่ปรากฏอยู่ในใบสลิปเนี่ยนะฮะ
อืม
ไปค้นหารายชื่อของเจ้าของบัญชีโดยการ search จากอินเทอร์เน็ต
อ๋อเพราะสลิปมันจะไม่บอกชื่อ
อ่า
ใช่ไหม
แต่เอาเลขที่บัญชีเนี่ยไป search ดู
ไป search หาได้ด้วย
มันอาจจะมีบางคนเขาแบบเป็นพวกทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่ไปลงเลขที่บัญชีไว้คนโอนเงินเข้ามา
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
อ่ามันอาจจะมีไง
แล้วไงฮะ
และพอเลขที่บัญชีเนี่ย เรา search เจอในอินเทอร์เน็ตปุ๊บ
ว่าชื่อผม
แล้วก็ได้ชื่อเจ้าของบัญชีมาแล้วเนี่ย
เออ
คนร้ายก็จะเอาชื่อชื่อเจ้าของบัญชีเนี่ยไปปลอมนะฮะโดยปลอมบัตรข้าราชการ นะฮะเป็นชื่อของเจ้าของบัญชี ก็ไปปลอมบัตรข้าราชการมาเป็นชื่อของคุณกนก
อืม อืม เออ
นะฮะแล้วก็ไปขอข้อมูลทะเบียนราษฎร์ โดยใช้บัตรข้าราชการอันนี้ไปขอ
เออ
เพื่อจะขอทราบวันเดือนปีเกิดจากของเจ้าของบัญชีเนี่ยจากฝ่ายปกครอง
อืม
ทีนี้พอได้มาปุ๊บก็จะเอาบัตรข้าราชการปลอมเนี่ย ไปขอเปิดบัญชีใหม่กับธนาคารเจ้าของบัญชี
อ๋ออืมอืม
ขอเปิดอีกบัญชีหนึ่งแต่ว่าเปิดสาขาอื่นไม่ใช่สาขาที่ที่คุณกนกมีอยู่นะฮะ
เออเออ
ซึ่งชื่อเนี่ยก็ตรงกับชื่อคุณกนกนี่แหละ
เออ
นะฮะพอเปิดเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะใช้วิธีการคือไปสมัคร บริการโอนเงินออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ต
อืม
กับบัญชีใหม่เนี่ยแล้วก็ผูกบัญชีเดิมที่คุณกนกมีอยู่เนี่ยเข้ากับบริการนี้ด้วย
เออ โอ้โห
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะโอนเงินจากบัญชีของคุณกนกเนี่ย ผ่านทางบริการออนไลน์ของ internet banking ได้แล้ว
อืม
แล้วก็จะโอนจากบัญชีคุณกนกเนี่ยมายังบัญชีใหม่ที่ไอ้สองคนนี้ไปเปิด
อืม
พอได้ปุ๊บ มันก็เอาบัตร เอ ที เอ็ม ที่มันทำด้วยเนี่ยไปกดเงินมาใช้
เออโอ้
เนี่ยวิธีการมันเป็นแบบนี้เนี่ยฮะ
อืมอืม
ไม่น่าเชื่อว่าทำได้จริงนะดูเหมือนมาซับซ้อนนะแต่ว่าก่อเหตุมาแล้วเนี่ยสี่ครั้ง
อืม โอ้
มีคนที่ตกเป็นเหยื่อนะฮะ
อืม
มีข้าราชการกรมราชทัณฑ์ ก็ถูกถอนเงินออกไป หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทอันนี้ครั้งแรก ครั้งที่สองไปปลอมบัตรข้าราชการกรมราชทัณฑ์เปิดบัญชีกับอีกธนาคารหนึ่งแล้วก็ เบิกเงินนะฮะถอนเงินไป หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อย ครั้งที่สามปลอมบัตรข้าราชการตำรวจฮะ แล้วก็ถอนเงินเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมนะฮะ สี่หมื่นสองพัน กว่าบาท
อืม
แล้วก็ครั้งที่สี่ปลอมบัตรข้าราชการตำรวจไปเปิดบัญชีกับธนาคารหนึ่งนะฮะในกรุงเทพนี่แหละ แล้วก็ถอนเงินไป สี่แสน เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมฮะ นี่ฮะ
โอ้
รวมแล้วทั้งหมดก็
โอ้โหเป็นล้าน
เจ็ดแสนแปด เจ็ดแสนแปดนะฮะเกือบเกือบแปดแสน
เออ เกือบเกือบ
ใช้เวลาหน่อย
ใช้เวลาใช้
นะมันจะต้อง
อืม
เวลาหน่อย
ใช้เวลาหน่อยแต่มันก็โอ้โห
อืม
ถือว่าเป็นความชาญฉลาดของคนโกงนะ
อืม
ใช่
โอ้